สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์คุณครูศักุณีคำเจริญนะคะนักเรียนนะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุนะทีนี้ครูก็จะมาทบทวนสักนิดหนึ่งว่าเมื่อวานเราเรียนเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกไปแล้วใช่ไหมคะแรงโน้มถ่วงของโลกคืออะไรคือแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกและเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะนักเรียน ก่อนที่จะเรียนรู้ต่อไปนักเรียนคะเตรียมหนังสือให้เรียบร้อยนะคะพร้อมกับดินสอหนังสือชุดกิจกรรมนะวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 นะคะ นักเรียนมาดูนะคะครูเอาไฮไลท์กีฬาแต่ละประเภทให้นักเรียนดูนะคะนักเรียน ที่คนดูชื่นชอบกันนะคะนักเรียนดูภาพแรกคือวอลเลย์บอลนะคะภาพที่2นะคะฟุตบอลภาพที่3แบดมินตันภาพที่4เทนนิสภาพที่5ปิงปองนักเรียนดูแต่ละภาพนะคะนักเรียนจะเห็นว่า อุปกรณ์ของเขาไม่ว่าจะเป็นลูกฟุตบอล ลูกวอลเลย์บอลลูกขนไก่หรือว่าลูกเทนนิสลูกปิงปอง ทุกอย่างนักเรียนเขาตีขึ้นไปแล้วมันทำไมคะจะตกลงสู่พื้นนะคะสู่ศูนย์กลางของโลกก็คือ ตกลงมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะนักเรียนนะ ก่อนที่จะเรียนรู้ต่อไปนะคะนักเรียนครูให้นักเรียนดูวิดีโอนะคะตั้งใจดูนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ยังจำกันได้ไหมคะว่า วัตถุหรือสิ่งของต่างๆ จะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดูดไว้ ทำให้เวลาเราโยนหรือตีอะไรขึ้นบนฟ้า วัตถุนั้นก็จะตกลงสู่พื้นดินเสมอจำได้ไหมคะ
อ๋อ หนูจำได้แล้วค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะ ครูจะสอนเรื่องที่น่าสนใจมาก และฟังดูไม่น่าเบื่อให้ฟังนะคะ
เรื่องอะไรเหรอคะครู
เรื่องการตกของวัตถุค่ะ
แต่เราเรียนกันไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่าวัตถุทุกชนิดก็ตกลงพื้นเสมอ
ใช่ค่ะ แต่นักเรียนเคยสังเกตการตกของวัตถุแต่ละชนิดไหมคะว่ามันเป็นอย่างไร มันจะเหมือนหรือแตกต่างกันไหม เรามาฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า ถ้าเราปล่อยวัตถุสองชนิดที่ระดับความสูงเดียวกัน ซึ่งจะไม่มีแรงอื่นๆมาเกี่ยวข้องเลย แล้วเราทำการปล่อยพร้อมกัน วัตถุทั้งสองจะตกถึงพื้นพร้อมกัน ไม่ว่าวัตถุนั้นจะมีน้ำหนักเท่าไร
แปลว่าหินจะตกถึงพื้นพร้อมกระดาษเหรอครับครู
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ เรามาดูการทดลองกันดีกว่าค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมปล่อยวัตถุให้ตก เราจะมาศึกษาถึงแรงที่มีผลต่อการตกของวัตถุกันนะคะ โดยที่เราจะมีวัตถุ7ชนิดด้วยกัน มาให้น้องๆทดลองปล่อยลงสู่พื้น ทั้งในสภาวะปกติ และสภาวะสุญญากาศ ลองดูกันสิคะ ว่าวัตถุต่างๆ จะตกลงสู่พื้นแตกต่างกันหรือไม่ น้องๆคิดว่าในสภาวะปกติ เมื่อปล่อยวัตถุแต่ละชนิดพร้อมกัน วัตถุแต่ละชนิดจะตกถึงพื้นพร้อมกันหรือไม่คะ กดปุ่มสีเขียวเพื่อดูผลการทดลองได้เลยค่ะคราวนี้เราลองเปลี่ยนเป็นการทดลองในสภาวะสุญญากาศกันดูบ้าง น้องๆคิดว่าวัตถุต่างๆจะตกถึงพื้นพร้อมกันหรือไม่คะ ลองกดที่ปุ่มสีแดงเพื่อดูการทดลองได้เลยค่ะน้องๆจะเห็นว่าในสภาวะสุญญากาศ เมื่อเราปล่อยวัตถุแต่ละชนิดพร้อมกันที่ความสูงเท่ากัน วัตถุทั้ง7ชนิดจะตกลงสู่พื้นพร้อมกันค่ะ เอ๊ะ น้องๆรู้ไหมคะว่า สาเหตุที่ทำให้การตกของวัตถุทั้งสองครั้งแตกต่างกัน คืออะไร
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ว่ากระดาษจะตกถึงพื้นพร้อมก้อนหินและสิ่งของอย่างอื่น
ครูคะ แล้วสภาวะที่ปล่อยวัตถุ แล้ววัตถุที่ตกถึงพื้นพร้อมกัน เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ เขาเรียกว่า สภาวะสูญญากาศ คือสภาวะที่ไม่มีแรงใดๆ ยกเว้นแรงโน้มถ่วงของโลก เรียกว่า การตกอิสระ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ผู้ที่ค้นพบว่าแรงโน้มถ่วงดึงดูดวัตถุด้วยความเร่งเท่ากัน ซึ่งหมายถึงวัตถุใดๆ เมื่อปล่อยจากที่สูงเท่ากัน ในเวลาพร้อมกัน จะตกถึงพื้นพร้อมกัน ไม่ว่าวัตถุนั้นจะหนักเท่ากันหรือไม่ก็ตาม บุคคลผู้นั้นก็คือ กาลิเลโอ กาลิเลอี เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาเลียน
ครูครับ แล้วถ้าเราปล่อยก้อนหินกับกระดาษให้ตกลงในห้องนี้ล่ะครับ ผลจะเหมือนในสุญญากาศไหมครับ
ถ้าอยากรู้นะคะ ลองทำการทดลองเองเลยค่ะ
ครับครู ครูครับ หินตกถึงพื้นเร็วกว่าครับ ไม่เห็นเหมือนในสภาวะสุญญากาศเลย
ใช่ค่ะครู แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าในสภาวะปกติ บริเวณที่โล่งทั่วไปจะมีแรงอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ นั่นก็คือแรงต้านของอากาศ ซึ่งแรงต้านของอากาศจะเป็นแรงที่มากระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเคลื่อนที่ลงสู่พื้นช้าลงค่ะ ซึ่งจากการทดลองของพัดจะพบว่าหินจะตกถึงพื้นเร็วกว่ากระดาษ นั่นก็แสดงว่ากระดาษมีแรงต้านอากาศมากกว่าหินค่ะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ ครูจะไม่ใช้กระดาษกับก้อนหินแล้ว แต่ครูจะใช้กระดาษสองแผ่นที่เหมือนกัน โดยแผ่นหนึ่งครูจะขยำเป็นก้อน ส่วนอีกแผ่นครูจะทิ้งไว้เป็นแผ่นเหมือนเดิมละค่ะ นักเรียนคิดว่าอันไหนจะตกถึงพื้นก่อนกันคะ
ผมว่าพร้อมกันครับ เพราะว่าเป็นกระดาษเหมือนกัน
เรามาทดลองกันเลยค่ะ
อ้าว ทำไมกระดาษที่ขยำเป็นก้อนตกถึงพื้นเร็วกว่าครับ
ใช่ค่ะ เมื่อเราปล่อยกระดาษที่เป็นแผ่นและกระดาษที่ขยำพร้อมกัน เราจะพบว่ากระดาษที่เป็นแผ่นจะตกลงสู่พื้นช้ากว่ากระดาษที่ขยำเป็นก้อนนะคะ เพราะว่ากระดาษที่เป็นแผ่นจะมีพื้นที่มากกว่ากระดาษที่ขยำจึงเกิดแรงต้านอากาศมากกว่า เลยจะช่วยชะลอการตกให้ช้าลงได้ค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้หรือไม่ว่า วัตถุที่มีขนาดใหญ่ รูปร่างแบนๆ จะมีแรงต้านของอากาศมาก จึงตกลงสู่พื้นช้ากว่าวัตถุที่มีขนาดเล็ก มีรูปร่างเพรียวบาง หรือมีลักษณะเป็นก้อน เมื่อเราปล่อยวัตถุสองชิ้นในเวลาที่พร้อมกันที่ระดับความสูงเท่ากัน โดยไม่มีแรงอื่นๆมาเกี่ยวข้อง วัตถุทั้งสองจะตกถึงพื้นในเวลาพร้อมกัน ไม่ว่าวัตถุนั้นจะมีน้ำหนักเท่ากันหรือไม่ แต่ถ้าในการตกของวัตถุยังมีแรงอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือแรงต้านอากาศ จะทำให้การตกของวัตถุไม่เท่ากัน โดยที่แรงต้านอากาศจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ลงสู่พื้นช้าลง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ถึงเวลาที่เราจะมาร่วมทดสอบความรู้กันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลยค่ะ โดยให้น้องๆ เรียงลำดับความเร็วในการตกของวัตถุ จากมากไปหาน้อย เมื่อมีแรงต้านอากาศมาเกี่ยวข้อง แรงต้านอากาศจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ลงสู่พื้นช้า โดยวัตถุที่มีพื้นที่ต้านอากาศมากกว่าจะตกถึงพื้นได้ช้ากว่าวัตถุที่มีพื้นที่น้อยกว่า วันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงไปแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
นักเรียนคะนักเรียนชมวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ รับชมไปแล้วคงจะรู้อะไรมากเยอะแยะมากมายเลยนะคะอย่างน้อยนักเรียนก็จะรู้ว่าวัตถุทุกชนิดเนี่ยจะตกลงสู่พื้นโลกนะพื้นผิวโลก วัตถุที่เล็กหรือใหญ่ก็ตกเหมือนกันอยู่ในสภาวะสูญญากาศจะตกลงสู่พื้นโลกพร้อมกันแต่ถ้าไม่มีแรงอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้ามีแรงชนิดอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือแรงต้านอากาศอย่างที่เราอยู่บนโลกนี้นะคะนักเรียนฉะนั้นถ้าของเล็ก มันก็จะตกลงสู่พื้นโลกเร็วกว่าของใหญ่เพราะว่าของใหญ่จะมีพื้นผิวที่ต้านอากาศได้มากกว่าเข้าใจไหมคะนักเรียนดูนะดูเด็กคนนี้นะถือถุงทรายอยู่ถ้าก็ปล่อยร่วงลงมาปั๊บเนี่ยนะคะนักเรียนปล่อยร่วงลงมาก็แสดงว่า เกิดจากแรงดึงดูดของโลกนะนักเรียนเปิดหนังสือกิจกรรมที่ 6.1 นะหน้า 149 กิจกรรมที่ 6.1 นะเจอหรือยัง นะเรื่องอะไรเรื่องการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อปล่อยวัตถุให้ตกลงจากที่สูงหรือโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศอุปกรณ์มีอะไรบ้างล่ะนะนักเรียนดูอุปกรณ์มี 1 ลูกเทนนิส 2 ลูกปิงปอง 3 ยางลบ 4 กล่องกระดาษ 5 แผ่นกระดาษขนาด A4 นะคะ กิจกรรมที่ 6.1 นักเรียนดูนะคะเขาปล่อยลงมาปั๊บนะคะวัตถุสีชมพูเนี่ยสมมติว่าเป็นวัตถุนะคะนักเรียน ปล่อยลงมาเลยเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดอะไรขึ้นนะคะนักเรียน ตัวนี้นะคะปล่อยลงมาก็จะเกิดนักเรียนดูอันนี้ลูกศรนะคะนักเรียนลูกศรนะคะ ลูกศรในแนวดิ่งลงมานะคะนักเรียนเปิดไปหน้า150เลยนะคะหน้า150เขาให้นักเรียนทำอะไรบ้างล่ะเขาบอกว่านะแบ่งกลุ่มร่วมกันทดลองโดยปล่อยวัตถุแต่ละชนิดจากที่สูงจากพื้นโลกเนี่ยนะบนเก้าอี้เนี่ยเด็กชายคนที่หนึ่งนะนักเรียนดูนะมีเด็กชายกับเด็กหญิงเด็กชายยืนอยู่บนเก้าอี้นะสังเกตการเคลื่อนที่ของวัตถุและบันทึกผลการทดลองโดยดีนะโดยเขียนลูกศรแสดงทิศทางนะคะ3แล้วก็โยนขึ้นไปในอากาศ แล้วก็สังเกตดูเหมือนกันนะคะนักเรียนอันนี้เขาปล่อยวัตถุลงมานะ ต่อไปเขาก็ทำไมคะโยนวัตถุขึ้นไปนักเรียนเห็นว่าลูกศรไม่นั่นเหมือนกันนะคะนักเรียนนะ ทีนี้เราบอกว่าถ้าเราปล่อยล่ะมันก็อยู่ในแนวดิ่งถ้าโยนขึ้นก็อยู่ในแนวตั้งขึ้นไปแต่ผลสุดท้ายก็ทำไมคะนักเรียนผลสุดท้ายมันก็ทำไมลงมาตกลงมาเหมือนเดิมนะคะตกลงมาสู่พื้นโลกเหมือนเดิมนะเป็นลูกศรนะคะเหมือนเดิมให้นักเรียนเขียนลูกศรนะคะ ดูคำถามก่อนทำกิจกรรมมีอะไรคำถามก่อนทำกิจกรรม ข้อ1คำถามก่อนทำกิจกรรม เขาบอกว่าอะไรคะเมื่อกี้เมื่อปล่อยวัตถุ ให้ตกจากที่สูงและโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศจะเกิดอะไรขึ้น พร้อมบันทึกลงไปเลยนะคะนักเรียน เมื่อปล่อยวัตถุให้ตกจากที่สูงและโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศจะเกิดอะไรขึ้น บันทึกนะคะนักเรียนทุกคนบันทึกนะ ต่อไปข้อที่2นักเรียนคิดว่าเมื่อวัตถุถูกปล่อยให้ตกจากที่สูงแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะเด็กผู้ชายเขาปล่อยลงมาปั๊บเห็นไหมปล่อยจากมือแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะนักเรียนจะเกิดอะไรคะวัตถุทุกชนิดเมื่อปล่อยให้ตกจากที่สูงแล้วนะจะตกลงสู่พื้นผิวโลกที่นักเรียนดูเมื่อกี้นะวิดีโอเห็นไหม7ชนิดผลปรากฏว่าทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นครกหรือเป็นร่มเป็นกระดาษอะไรก็แล้วแต่นะคะจะตกลงสู่พื้นผิวโลกเหมือนกันหมดเลยนะคะ วัตถุทุกชนิดเมื่อปล่อยให้ตกจากที่สูงแล้วตกลงสู่พื้นผิวโลก ข้อ 3 นักเรียนคิดว่าเมื่อวัตถุถูกโยนขึ้นไปในอากาศแล้วจะเป็นอย่างไรภาพเด็กผู้หญิงที่เขาโยนขึ้นไปปั๊บมันจะเป็นไงคะ ลอยขึ้นไปในอากาศใช่หรือไม่แล้วก็ทำไมคะ มันก็จะตกลงสู่พื้นผิวโลกเช่นกันนะคะ วัตถุทุกชนิดเมื่อโยนขึ้นไปแล้วจะตกลงสู่พื้นผิวโลก บันทึกเสร็จหรือยังคะ พอนักเรียนบันทึกเสร็จแล้วนะคะนักเรียนดูตารางนะคะตารางดูซิการเคลื่อนที่ของวัตถุนักเรียนใส่วัตถุลงไปก่อนนะคะมีอะไรบ้าง1ใส่ลงไปเลยนะคะลูกเทนนิส 2ลูกปิงปอง 3ยางลบ 4กล่องกระดาษ 5แผ่นกระดาษขนาด A4 นะที่เขาให้มานะคะ ใส่เสร็จหรือยัง ใส่เสร็จแล้วใช่ไหมทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นยังไงคะถ้าปล่อยเด็กผู้ชายก็ปล่อยทิศทางให้เขาให้เขียนลูกศรใช่ไหมคะเขียนลูกศรถ้าปล่อยลงมานะคะนักเรียน ปล่อยลูกเทนนิสนักเรียนใส่ลูกศรลงไปนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่2คือปล่อย ก็อยู่ในแนวดิ่งลงมาโยนก็เหมือนกันนะคะนักเรียนก็เป็นลูกศรเหมือนกันนะคะแนวดิ่งตกลงสู่พื้นผิวโลกเช่นเดียวกันนะคะข้อ2ลูกปิงปอง ลูกปิงปองนักเรียนก็ใส่ลูกศรเหมือนกันนะคะบอกแล้ววัตถุทุกชนิด ตกลงสู่พื้นผิวโลก 3ยางลบ 4กล่องกระดาษ 5กระดาษแผ่นกระดาษ A4 ทันไหมคะ ใครที่เสร็จแล้วนะคะนักเรียนเสร็จแล้วดูหน้า152เปิดไป152เลยนะคะ หน้า152คำถามหลังทำกิจกรรมเขาว่าอย่างไรล่ะ ข้อ1 คำถามหลังทำกิจกรรม เจอหรือยังเปิดหรือยังทุกคนนะคะ ข้อ1ผลการปล่อยวัตถุให้ตกลงสู่ จากที่สูงเป็นอย่างไรคะ คำตอบ ตอบได้ไหม นะคะนักเรียน วัตถุทุกชนิดตกลงสู่พื้นผิวโลก วัตถุ ทุกชนิดตกลงสู่พื้นผิวโลก ต่อไปข้อ2บันทึกเลยนะเขียนให้สวยๆนะคะข้อ2ผลการโยนวัตถุแต่ละชนิดเป็นอย่างไรคะนักเรียนเป็นอย่างไร วัตถุทุกชนิดตกลงสู่พื้นผิวโลก นะไม่ว่าจะปล่อยหรือจะโยนนักเรียนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะเห็นไหมฟุตบอลก็เตะกันไปเตะกันมามันตกลงสู่พื้นผิวโลกเหมือนกันนะคะต่อไปข้อที่3จากการโยนวัตถุจากการปล่อยวัตถุ สรุปผลได้ว่าอย่างไร วัตถุทุกชนิดไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ มีน้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อยทำไมคะ จะตกลงสู่พื้นผิวโลกเสมอ บันทึกลงไปนะคะข้อสุดท้ายและ3ข้อไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พอนักเรียนเสร็จเรียบร้อยนะคะนักเรียนมาดูผล สรุป ผลสรุปก็สรุปว่าอย่างไรวัตถุทุกชนิดไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่มีน้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อย จะตกลงสู่พื้นผิวโลกของเรา นะแรงนี้เรามองไม่เห็นนะคะนักเรียนแรงนี้เรามองไม่เห็นคือแรงอะไรคะนักเรียนคือแรงดึงดูดของโลกหรือเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนักเรียนจะเรียกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะเรามองไม่เห็น แต่มันทำให้สิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ไม่ลอยได้เห็นไหมนักเรียนจำได้ไหมเมื่อวานเนี้ยนักเรียน มีทำเสร็จได้ยังการบ้านนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนวันนี้เราเรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องนะ การเคลื่อนที่ของวัตถุ ถ้าพูดง่ายก็คือไม่ว่าจะโยนหรือว่าจะปล่อยมันก็ตกลงสู่พื้นผิวโลก เกิดจากแรงดึงดูดของโลกเข้าใจหรือยังคะ การบ้านวันนี้นะคะนักเรียน ส่งงานพวที่ทำไปเมื่อกี้หน้า151หน้า152นะคะ ส่งทุกคนนะคะส่งทุกคน โดยเฉพาะ ใคร 4/2 เลขที่1นะส่งด้วยนะคะ ไม่ส่งเดี๋ยวจะโทรไปตามมาหาครูที่โรงเรียนใครไม่ส่งงานงวดนี้ครูโทรตามมาที่โรงเรียนเลยส่งทุกคนนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ